สวัสดีครับ ผม PONG DIY พาตลอน งานซ่อมสร้างดัดแปลง งาน DIY และพาตลอนไปตามสถานที่ต่างๆ วันนี้ EP 2 ครับ จะเดินทางไปผาเมยครับ ขึ้นผาเมย ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมง เพราะว่านัดเจอกับ น้องบนผาเมยอีกคันหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวออกเดินทางแล้วครับ ครับผมพอดีระหว่างทางครับ เจอพวกพี่กลุ่มออฟโรดนะ พี่เขา จอดพักรับประทานอาหารกันอยู่ฮะ นี่ฮะเขาพักรับประทานอาหารกันอยู่ พอดีตรงนี้มันสวยฮะผมก็เลยจอดถ่ายคลิปให้ดูครับ ตรงจุดสวยๆ ครับเดี๋ยวผมจะเดินไปถ่ายตรงที่มันมีคล้ายๆน้ำตกนะตรงนั้นลำธารสวยนะครับ นี่ครับพอดีพี่ออฟโรดเขากำลังรับประทานอาหารอยู่
ครับกินข้าวครับ
ครับผม นี่ครับรถสวยๆงั้นเลยครับรถลุยสายป่า ครับสายเดียวกันแต่ของผมมันเป็นอีแดงน้อย <laughs> นี่ครับ แกงแคริบเบียน แต่ละคันเด็ดๆงั้นเลยครับ วิ่งสวนผมมานี่เสียงยางนี่ดังสนั่นเลย เดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูตรงสวยๆนะครับ เนี่ยครับเป็นลำธารเล็กๆนะ หน้านี้หน้าแล้งด้วยเนี่ยขนาดหน้าแล้งน้ำยัง แจ๋วเลย นี่ช่วงหน้าแล้งอ่ะ ถือว่าสวยอะผมมองลงจากสะพานมาเจอก็เลยแวะถ่าย สวยดีระหว่างทางครับก่อนขึ้นผาเมย เก็บภาพสวยๆมาฝาก นี่ถ้าหน้าฝนนี่น้ำเต็มเลยเนี่ยผมว่าเนี่ยเพราะมันมีรอยน้ำเนี่ย นะครับสะพานผมมองลงมาจะเจอสวยๆก็เลยแวะถ่าย โอเคครับเดี๋ยวไปกันละ ได้ภาพสวยๆอีแดงน้อยผมก็จอดตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันทางเข้า ผาเมย ครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ตรงหน้าผาครับริมหน้าผา อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปครับ ผมมาจอดรอพวกกลุ่มที่มาจากชลบุรีเขาเข้าไปในผาแต้มกัน ผมมารออยู่ตรงป้อมเนี่ยป้อมดอกเห็ดตรงข้างหน้าเนี่ย รถจอดอยู่ด้านนอกครับพอดีเหลือบมาเห็นตรงนี้มันสวยดีก็เลยเดินถ่ายให้ดู ฆ่าเวลา ตรงนี้มันสวยครับเดี๋ยวผมถ่ายภาพให้ดู ครับ วิวฝั่งสปป.ลาวครับ ฝั่งนู้นจะเป็นทะเลภูเขา ถ้าเกิดเราไปมองทางผาแต้มก็จะสวยครับว่ามันโล่งๆ ที่ผมเดินมาตรงนี้มันจะเป็น หน้าผาลงไปนู้นครับ แต่หน้าผาไม่ชันนะแต่ว่าถ้ากลิ้งตกลงไปก็ อาจจะเรียบร้อยเหมือนกัน มันเป็นแนวกันไฟฮะที่เจ้าหน้าที่เขาทำไว้ เนี่ยครับผมเดินมาจากทางนู้นนะ เนี่ยเป็นแนวกันไฟ เจ้าหน้าที่ก็จะถางถางถางเข้ามา แล้วก็มาเจอลานหินโล่งๆเนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น แบบเชิงหน้าผาเชิงแบบว่าหน้าผาแบบ ไม่ถึงกับ ชันนะแต่ว่ามันก็ลงไปได้แต่ต้องระวัง นู่นนะยาวไปนู่นเลยครับ ก็สวยดีฮะมาถ่ายค่าเวลา มาลุ้นกันผมจะขึ้นผาเมยได้ไหมวันนี้ เพราะว่าด้านหน้าก็มีด่าน ต้องฉีดวัคซีนครบ2 เข็ม ถึงจะขึ้นได้ผาเมยผาแต้ม มาลุ้นกันว่าจะ ขึ้นได้ไหมรอน้องๆแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวพวกน้องๆออกมาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเดินกลับทางนู้น เดินกลับไปที่จอดรถ จอดไว้ใกล้ๆป้อมนะครับ นี่จะเป็นแนวกันไฟเพราะว่าช่วงเนี้ยจะเข้าใกล้สู่ภาวะหน้าแล้ง ใบไม้เริ่มร่วงเจ้าหน้าที่ก็จะกันไฟไม่ให้ไฟป่าลามเข้าไป เนี่ยครับป้าย พิกัดแนวกันไฟเส้นที่1นะครับ เนี่ยเจ้าหน้าที่จะถางไว้แถวนี้ เดี๋ยวจะต่อ กันไฟ ใบมุ้งใบไม้เขาก็กวาดออก นี่ครับถนน ใหญ่ก็ทางโน้นนะครับ อันนี้จะเป็นถนนเข้าอุทยาน อันนี้จะเป็นซุ้มดอกเห็ด เขาก็ทำเป็นเสาเฉลียง แบบ จำลองฮะแต่ผมเรียกซุ้มดอกเห็ด จริงๆก็เป็นเสาเฉลียงจำลองฮะเป็นป้อม จ่ายค่าบำรุงอุทยาน ว่าช่วงเทศกาลนี่ ไม่ต้องเสียเงินนะเข้าฟรี แต่ว่าต้องฉีดวัคซีนครบ2 โดส2 เข็ม 2 เข็มมันไม่ใช่2 โดสพูดผิด ขออภัยครับ อีแดงน้อยผมก็จอดรอเพื่อนตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้เสียตังค์ครับฟรี แดงน้อยจะชวดไหมงานเนี้ยจะขึ้นได้ไหม49 48อุบลจะขึ้นได้ไหม ลุ้นกัน โอเคครับไว้รอพวกน้องๆออกมาก่อน ครับเดี๋ยว ดอยนะน้องอีกคนนึงเขาจะไปกู้ภัยครับกู้ภัยมีรถเสียอีกคันหนึ่งที่ผาชนะใดครับโอเคครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับ วันนี้ตอนนี้เปลี่ยนแผนกันแล้วครับมาพักทานข้าว เปลี่ยนแผนเพราะว่าผาเมยขึ้นไม่ได้เพราะว่าปิดเทศกาลไปแล้ว ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า EP 2ว่าจะถ่ายผาเมย ก็ถ่ายไม่ได้แล้วครับตอนนี้ เพราะว่าปิดป่าปิดเทศกาลเข้าไม่ได้ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนแผนจะไป อำเภอเขื่องในฮะ จะไปที่รีสอร์ทเพื่อนอำเภอเขื่องใน ตอนนี้ก็มาพักรับประทานอาหารกันครับ มีรถเสียคันหนึ่ง ต้องไปกู้ภัยรถเสียคันหนึ่งก็ต้องจอดรอกันก่อน ครับเปลี่ยนแผนครับตอนนี้เดี๋ยวไปอำเภอเขื่องใน ว่ามีรถเสียอยู่พักรับประทานอาหารก่อนครับโอเคครับ
มันล้อเท่าไหร่นะล้อ17ล้อ17 14แต่คันนู้นมันล้อ17 19ขนาดล้อไม่เหมือนกัน
รถแรงครับรถแรงตอนนี้ขึ้นรถ service แล้ว <laughs> รถแรง
พังคันหนึ่ง
มีปัญหาพังคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งก็พังอยู่บนผาชนะใดตอนนี้ไปกู้ภัยอยู่ครับ จานดอยไปกู้ภัยอยู่ รถสวยๆงั้นเลยเนี่ย รถแรงรถแรง
เดี๋ยวไปถ่ายที่งานสวยพี่
ครับ
ที่จะไปแคมป์ด้วยคืนนี้
โอเคครับถ่ายรถ แจ๋วให้ดู ครับจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์นะครับแม่น้ำสองสี แม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลจะไหลมาบรรจบกันตรงนี้ครับ บ้านด่านอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่จะเห็นชัดเจนเลยครับเพราะแม่น้ำโขงจะขุ่นมาก แม่น้ำมูลจะเป็น สีเขียว จะไหลมาบรรจบกันตรงนี้ครับเป็นแม่น้ำสองสีแต่ตอนนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็เห็นครับเป็นแม่น้ำสองสี แต่ว่าดูใน คลิปก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะระหว่างสามเหลี่ยมครับ ตรงเนี้ย จะเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไรดีสามเหลี่ยมทองคำก็มีแล้ว สามเหลี่ยมมรกตก็มีแล้ว สามเหลี่ยมบ้านด่านแล้วกันเนาะ ตรงเนี้ย สวยงามมากครับ ทะเลภูเขา ฝั่งสปป.ลาว โอเคครับ ชมภาพสวยๆ เดี๋ยวเดินทางไปแก่งตะนะกันต่อ พระอาทิตย์ตกดินครับ ที่วัดภูพร้าวครับผม วัดเรืองแสงครับ วัดภูพร้าวอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี
ขอวาดถ่ายนี่ให้ผมสักรูปหน่อย
ชมภาพตะวันตกดินครับ
กล้องซ้อนกล้องเหมือนพี่
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับ รถล้นลงไปข้างล่างเลย
อันนี้ถ่ายผมก็ได้
ผมครับตอนนี้แผ่นดินกำลังกลืนพระอาทิตย์เข้าไปแล้วครับ ครึ่งดวงแล้วครับ
ณวัด อันจะมิกับ แสงสุดท้าย
แสงสุดท้ายครับวันนี้ แสงสุดท้ายแห่งปีครับ 2564 แสงสุดท้ายแล้วครับ
ที่วัดภูพร้าววัดภูพร้าว
ชมแสงสุดท้ายของปีกันครับ
ใช่ทะเลน้อยที่เขื่อนสิรินธรตรงนี้ แล้ว
เหลืออีกหนึ่งเสี้ยวครับใกล้จะหมดแล้ว แผ่นดินจะกลืนพระอาทิตย์ไปหมดแล้วครับเหลืออีกเสี้ยวเดียว
สุดท้ายครับที่เขื่อนสิรินธรครับผม เดี๋ยวมันกระแทกแสงอีกทีนะสุด
ใกล้จะหายเข้าไปในแผ่นดินแล้วครับ เหลืออีกเสี้ยวเดียว ชมแสงสุดท้ายกันครับ ไม่ได้หาชมง่ายๆนะครับ แสงสุดท้ายของปีครับ
อ้าวละมิดแล้วครับ
ใกล้จะมิดครับ
เวลานี้อยู่ที่
จมลงไปในดินจะมิดแล้วครับ
มิดไปแล้วครับ
ครับผมหายวับ หายลงดินไปแล้วครับ ใครอยากได้ก็ไปขุดเอานะครับ
ใกล้จะตาย
โผล่อีกทีก็ปีหน้าฮะ
โอเคครับ
ปี 2565 หายวับไปกับตาแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวสักพักจะ ถ่ายวัดเรืองแสงให้ชมครับ ต้องรอความมืดอีกนิดนึง
ตอนนี้ผมออกมาจากวัดภูพร้าวครับ วัดเรืองแสง ก็ว่าจะแวะนอนผาวัดใจ เข้าไปเจอดีจนได้ครับ เข้าไปไปเจอ มีผู้ชายคนหนึ่ง เข้าไปไม่มีใครเลยในผาวัดใจ ปกติผมเคยเข้าไปครับ จะมีคนกางเต็นท์นอน พวกนักท่องเที่ยวไปกางเต็นท์นอน ผมเข้าไปผมยืนสำรวจดูสักพักหนึ่ง ผมก็เปิดไฟสปอตไลท์หน้ารถไว้ มีผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้ามา ผมก็ถาม เอ้าทำไมเดินมาจากป่า เขาบอกเขานอนในป่า ผมบอก เอ้าทำไมไม่นอนตรงเนี้ย แถวลานตรงเนี้ย เขาบอกว่าเขานอนในป่าประจำเขาบอก ผมก็ถามจะไปไหน เขาบอกจะมาอาบน้ำ เอ้าทำไมอาบมืดๆค่ำๆเขาบอกอาบเวลาเนี้ยทุกวัน บอกเอ้า แล้วก็ไม่ถามอะไรผม แล้วก็เดินลงไปในน้ำ ผมไปอาบน้ำผมนึกขึ้นได้ว่ากูเจอดีแล้ว ผมก็เลยสตาร์ทรถออกมา ขนผมลุกตลอดทางเลยตอนออกมาจากป่า เพราะทางเข้าผาวัดใจมันจะเป็นป่า พอผมออกมาถนนใหญ่ปุ๊บ มาตรงไฟตรงที่กลับรถตรงยูเทิร์นมันจะมีไฟสว่างสว่าง ผมก็สำรวจดูว่า มีอะไรหล่นผมเพราะว่าผมออกมาเร็ว อย่างรีบเลยครับ ดูก็ไม่มีอะไรหล่น ก็เลยขับกลับบ้านนะ ก็มาถึงบ้านแล้วเนี่ย แดงน้อยจอดตรงนู้นแล้ว โอเคครับ ผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปตกผาครับ ตกผาเมย เพราะว่าเขาปิดไม่ขึ้นผาเมย ก็ไปกันหลายคันครับ ไม่ได้ขึ้นสักคัน ก็แยกย้ายกันกลับหมดเลย ทีแรกผมก็ว่าจะนอนตรงนู้นคนเดียว เพราะพวกเพื่อนเพื่อนเขาก็กลับกันหมด เขากลับไปอำเภอเขื่องใน บางคนก็กลับบ้าน ผมก็เจอดีจนได้ครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ ครับผม บ๊ายบายครับ